อรุณสวัสดิ์ เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ 29 กันยายน 2568 การทำสิ่งใดต้องอาศัยพลังปรารถนา พลังแห่งความมั่นคง และพลังแห่งความอดทน ซึ่งทั้งสามสิ่งนี้ล้วนตั้งอยู่ในจิตตน เพียงบำรุงรักษาจิตให้ดี มนุษย์ก็ย่อมสามารถยืนหยัดมั่นคงท่ามกลางฟ้าและดินได้ หากปกติไม่ทำความดีสะสมคุณธรรม แล้วใจจะมีความชอบธรรมยิ่งใหญ่ได้อย่างไร ถ้าไม่มีความชอบธรรม แล้วจะสามารถให้ความคิดชั่วร้ายถอยหนีได้อย่างไรเมื่อเผชิญกับบททดสอบ ดังนั้นคุณธรรมล้ำลึกคือเทพผู้พิทักษ์ชีวิต อย่ากลัวความช้า น้ำหนึ่งแก้วจะต้องนิ่งจึงใส จิตหนึ่งดวงต้องตกผลึกจึงมองเห็นทิศทางได้ชัด เมื่อยอมรับความไม่เที่ยงก็จะมีพื้นที่ในการยอมรับมากยิ่งขึ้น วิพากษ์วิจารณ์จึงน้อยลง เมื่อมีอิสรภาพมากขึ้น ความแข็งกร้าวก็จะน้อยลง จากนั้นเมื่อใจสงบและร่มเย็น ความผาสุกและอายุยืนยาวก็จะมาเอง วิธีเยียวยาความกังวล คือการตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันขณะ อันเป็นยาขนานเอก ไม่จำเป็นต้องหวั่นไหวต่อชะตาชีวิต เพียงทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แต่ละปัจจุบันก็คือการเพาะเมล็ดแห่งอนาคต อย่าคิดมาก จงยืนหยัดในเส้นทางแห่งธรรม กล้าหาญที่จะปฏิบัติดีกับผู้อื่น ใช้ใจที่ใสซื่อบริสุทธิ์ไปเผชิญทุกสิ่ง แล้วทุกเรื่องจะเป็นมงคล ปรับจิตจึงสามารถเปลี่ยนนิสัยได้ ปรับทัศนคติย่อมเปลี่ยนโชคชะตาได้ ยกระดับจิตย่อมเสริมพลังแห่งความมุ่งมั่นได้ ทุกความเพียรที่เราลงไปบนหนทางแห่งความว่างเปล่า ล้วนก่อให้เกิดผลต่อชีวิตอย่างทวีคูณ ในเส้นทางแห่งชีวิต ไม่มีใครกำกับชีวิตแทนผู้อื่นได้ แต่ทุกคนสามารถมุ่งมั่นเดินบนเส้นทางของตนเองได้ นำฉันที่ได้เปล่งประกายคุณสมบัติเต้า ไปช่วยเพิ่มสีสันให้โลกใบนี้ และเป็นประทีปนำทางให้ผู้อื่น แม้เพียงหนึ่งคืบก็ยังดี นั่นคือความรักที่แท้จริงที่สุดที่เรามอบให้แก่โลกนี้ อรุณสวัสดิ์ ชีวิตมีไว้มิใช่ให้ใช้อย่างรีบเร่งร้อนรน แต่จะต้องไปสัมผัสถึงความรู้สึกในขณะที่เดินทาง เมื่อยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางหุบเขาและท้องนภา สงบนิ่งคือกระจกสะท้อนใจของฉัน เมื่อยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางผลได้ผลเสีย เพียงมีหนึ่งจิตแห่งความดีงาม ก็เพียงพอจะสร้างความสุขได้ยาวนาน เมื่อยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางสายน้ำและขุนเขา เรามักจะได้พบกับตัวตนที่แท้จริงของเราเอง โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ 13 สิงหาคม 2568